ไปพบกับผู้แทนศาสนาคริสต์บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุลเจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะวันนี้มีเรื่องเล่าหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์มาแบ่งปันเช่นเดิมไปรับฟังกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรัก จากพระวาจาของพระเยซูเจ้า ที่พระองค์ตรัสว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือดองแผ่นดิน ถ้าเกลือจืดไปแล้ว จะเอาอะไรมาทำให้เค็มอีกเล่า เกลือนั้นย่อมไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากจะถูกทิ้งให้คนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างส่องโลก เมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะไม่ถูกปิดบัง ไม่มีใครจุดตะเกียงแล้วเอามาวางไว้ใต้ถัง แต่ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนในบ้าน ในทำนองเดียวกัน แสงสว่างของท่านต้องส่องแสงต่อหน้ามนุษย์ เพื่อคนทั้งหลาย จะได้เห็นกิจการดีของท่าน และสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ ท่านผู้ฟังครับจากพระวาจาตอนนี้เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องเกลือของแผ่นดินเพื่อดองแผ่นดินกันไปแล้วนะครับ มาในวันนี้เรามาเรียนรู้บทสอนของพระเยซูเจ้าเรื่องแสงสว่างกันต่อครับ เมื่อพูดถึงเรื่องแสงสว่าง ก็ยังมีบันทึกอยู่ในข่าวดีของท่านนบุญยอนอยู่อยู่ตอนหนึ่ง ที่พระเยซูเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ตราบที่เรายังอยู่ในโลก เราเป็นแสงสว่างส่องโลก นั่นแสดงว่าพระเยซูเจ้าพระองค์เองเป็นแสงสว่าง เมื่อพระองค์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์เป็นความสว่างที่เข้ามาอย่างโลก โลกที่อยู่ในความมืด มืดมนแห่งหนทางของการดำเนินชีวิต มืดมนต่อเป้าหมายของการมีชีวิต มืดมนต่อความหวังและความสุขแท้จริงของชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าไม่มีศาสนา ไม่มีหลักธรรมคำสอน ไม่มีองค์ศาสดา ไม่มีองค์พระเยซูเจ้า หนทางแห่งการดำเนินชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวผิดหวัง เดี๋ยวสมหวัง เดี๋ยวก็หัวเราะ เดี๋ยวก็ร้องไห้ ในแต่ละวันมีหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน ที่เข้ามาและเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราทำงานเหน็ดเหนื่อยหลายครั้งทุกท้อจนแทบขาดใจ หลายครั้งอิ่มสุขจนแทบจุกตาย สุดท้ายก็จบวัน นอนหลับให้เต็มตื่น รุ่งเช้าตื่นนอน ต่อสู้กันใหม่ และก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอกับอะไรบ้าง หนทางในแต่ละวันมืดมน แล้วเป้าหมายของชีวิตคืออะไรล่ะ ประสบความสำเร็จ แล้วอะไรล่ะ คือความสำเร็จ ความหวังความสุขที่แท้จริงคืออะไรล่ะ บ่อยครั้งหาคำตอบไม่เจอ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งมีนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อฟรังซิส ได้เข้ามาหาบาทหลวง เขาก็เล่าให้ท่านฟังว่า เขากำลังศึกษากฎหมาย คุณพ่อครับ ผมช่างมีความสุขเสียจริงๆ ผมกำลังศึกษากฎหมายอยู่ และวันหนึ่งผมจะเป็นผู้คงแก่เรียน ที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องกฎหมาย แล้วหลังจากนั้นล่ะ คุณพ่อถาม หลังจากนั้น ผมก็จะกลายเป็นทนายความที่ยิ่งใหญ่ มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นผมจะเป็นมหาเศรษฐีครับ และผมจะสร้างคฤหาสน์หลังงามสำหรับตัวผมเอง แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นผมก็จะแต่งงาน และมีชีวิตที่มีความสุขไปจนแก่เฒ่า ฟรังซิส แล้วหลังจากนั้นล่ะ หนุ่มน้อยฟรังซิสรู้สึกอับจนคำตอบต่อคำถามของท่านบาทหลวง หลังจากนิ่งคิดได้ครู่หนึ่งเขาจึงตอบว่า หลังจากนั้นผมก็จะอืมเป็นเหมือนคนอื่นล่ะครับ ก็คือผมก็จะต้องตาย ฟรังซิส แล้วหลังจากนั้นล่ะ ชายหนุ่มรู้สึกอึดอัด แต่เขาก็ยังตอบคำถามของท่านบาทหลวงด้วยท่าทีที่เคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นผมก็จะต้องรอฟังคำพิพากษาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาพูดได้แค่นั้นน่ะ และก็ไม่สามารถจะตอบอะไรได้มากกว่านี้อีกแล้ว คำถามของท่านบาทหลวงทำให้เขาได้ทบทวนถึงแผนการในอนาคตของเขาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความรอบคอบมากยิ่งขึ้น ท่านผู้ฟังครับ เรื่องเล่าเรื่องนี้ต้องไม่ทำให้เราหดหู่นะครับกับชีวิตของเรา แต่ต้องช่วยให้เราคิดกว้างและไกลกว่าโลกนี้ ชีวิตของเราในโลกนี้ไม่ใช่จบแค่เกิดแก่เจ็บตายแล้วไปห้อยต่องแต่ง อยู่ในร้านไก่ย่าง เรามนุษย์มีค่า มากกว่านั้นเยอะ ชีวิตในโลกนี้มีความสุข ร่ำรวย และในโลกหน้าเราก็ต้องร่ำรวยและมีความสุขด้วย อย่าคิดเพียงแค่สุขและร่ำรวยในโลกนี้ แต่โลกหน้าทุกข์ทรมาน อัตคัดขัดสนยากจน ก็จะเป็นเรื่องที่น่าหดหู่และเศร้าใจยิ่งนัก เพราะฉะนั้นเป็นคำถามที่ดีครับท่านผู้ฟัง แล้วหลังจากนั้นล่ะ ครับถามตนเองบ่อยๆ ต่อเนื่องเลยนะครับ พระเยซูเจ้าเป็นแสงสว่างส่องโลก และพระองค์ยังตรัสอีกว่า ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างส่องโลก จึงนับเป็นเกียรติอันสูงสุดสำหรับเรา ที่พระองค์ทรงต้องการให้เราเป็นเหมือนพระองค์ นะครับนั่นคือเป็นแสงสว่างเหมือนพระองค์ และที่สำคัญเราไม่สามารถผลิตแสงสว่างได้ด้วยตัวเอง เหมือนตะเกียง จะมีแสงสว่างได้ ต้องมีน้ำมันอยู่ในตะเกียง หลอดไฟ จะมีแสงสว่างได้ก็ต้องมีกระแสไฟ ฉันใดก็ฉะนั้นแสงสว่างที่จะออกจากตัวเราได้ ต้องออกมาจากหัวใจที่มีพระองค์ประทับอยู่ อาจจะอยู่ในรูปแบบของคำสอน แบบอย่างชีวิตของพระองค์หรือหลักธรรมคำสอน ขององค์ศาสดา ที่มีอยู่ที่มีอยู่ในใจเรา ดังคำในภาษาละตินว่า Nemo dat quod non habet แปลว่าไม่มีใครให้ ในสิ่งที่ไม่มีได้ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าต้องมีก่อนแล้วจึงจะสามารถให้ได้ ทั้งในสิ่งที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้หรือ สิ่งที่เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ คำถามชวนคิดต่อไปคืออะไรครับ คือ แล้วเราต้องเป็นแสงสว่างส่องโลกเพื่ออะไรล่ะ คำตอบก็คือหนึ่งเพื่อให้ผู้อื่นมองเห็นครับ บ้านในปาเลสไตน์ส่วนใหญ่มืดเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วบ้านของชาวยิวนั้นก็มีหน้าต่าง เป็นลักษณะ วงกลม กว้างประมาณสิบแปดนิ้วเพียงบานเดียวเท่านั้นภายในบ้านดังนั้นจึงต้องจุดตะเกียงตั้งไว้ ในที่ที่ทุกคนมองเห็นได้ทั่วบริเวณ และพวกเขาจะนำตะเกียงวางลงไว้ในถังข้าวที่ทำด้วยดิน เพื่อป้องกันอันตรายจากการที่จะเกิดไฟไหม้ เฉพาะเวลาที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านเท่านั้น สาเหตุที่พวกเขาไม่ดับตะเกียงก็เพราะว่าการจุดไฟใหม่ในสมัยนั้นน่ะ ไม่ง่าย เหมือนในสมัยปัจจุบันของเราที่มีไม้ขีดไฟหรือไฟแช็ก ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้า การเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างหมู่บ้าน จึงมักหลีกเลี่ยงการเดินทางยามค่ำคืน ยกเว้นมีเรื่องเร่งด่วน และจำเป็นจริงๆ ในค่ำคืนอันแสนมืดมิดคืนหนึ่ง สองพ่อลูกต้องเดินทางไปทำธุระสำคัญอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยสองพ่อลูกจึงต้องใช้แสงสว่างจากตะเกียงสองทาง ในขณะที่เดินทางอยู่นั้น ได้สวนทางกับชายคนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกัน ที่เป็นคนตาบอด ชายตาบอดคนนี้ก็ถือตะเกียงที่จุดสว่างอยู่ด้วย ด้วยความสงสัย ขณะที่เดินสวนกับชายตาบอด เด็กชายได้ถามว่า ลุง ลุงครับ ลุงเป็นคนตาบอด มองทางไม่เห็นอยู่แล้ว ทำไมลุงต้องถือตะเกียงมาด้วยล่ะครับ ลุงตาบอดหยุดเดิน แล้วกล่าวว่า จริงๆแล้วลุงไม่ต้องการแสงสว่างจากตะเกียงหรอก เพราะแสงสว่างไม่มีประโยชน์ต่อลุงเลย และลุงก็คุ้นเคยกับทางเดินเส้นทางเนี้ย อาศัยไม้เท้านำทางของลุง แต่ที่ลุงต้องถือตะเกียงมาด้วย ก็เพื่อคนอื่นจะได้มองเห็น จากแสงตะเกียงของลุง เวลาเดินสวนกันและที่สำคัญ เพื่อพวกเขาจะได้มองเห็นลุงจากแสงตะเกียงนี้และไม่ชนลุง มีประโยชน์และปลอดภัยทั้งสองฝ่าย อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากครับ คุณลุง ขอให้ลุงเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับท่านผู้ฟัง เราต้องเป็นแสงสว่างส่องโลก ในประเด็นที่หนึ่งก็คือเพื่อให้ผู้อื่นมองเห็นนะครับ มิฉะนั้น คนตาดีอาจจะเดินชนคนตาบอดก็ได้นะครับ ครับ ก็เป็นแง่คิดที่ดี และเราจะมาต่อเหตุผลของการที่เราจะต้องเป็นแสงสว่างส่องโลก ในประเด็นที่สอง สาม สี่ กันต่อไปในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ อาเมน